ฮัลโหลมายังโอเค ป้าแพทสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ วันนี้ป้าแพทอยู่กับเกม HOK ROV จีน Honor of King King of Glory โอ้ยเยอะแยะแล้วนะคะจะพูดนะคะแล้วนะคะจะเรียกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้นะคะป้าแพทมากับข่าวที่โคมลอยโคมลอยลอยไปลอยมาลอยจนไม่รู้จะลอยยังไงแล้วนะคะ ก็คือข่าว beta นะคะ เปิด beta test แบบทั่วโลกที่กำลังจะมาถึงสำหรับทุกภูมิภาคยกเว้นจีนนะคะ อืม มาอีกแล้วนะคะ เมื่อปลายเดือนธันวาเนี่ยเราก็ยังวนเวียนอยู่กับอะไรนะ วนเวียนอยู่กับอ่าวันที่หนึ่งหรือวันที่สี่มกราใช่ไหมว่าจะมี beta ตรง beta test อะไรอย่างงี้นะคะ ข่าวมาใหม่เนี่ยค่ะ จะมี beta test นะคะ เกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้วข่าวโคมลอยนะป้าแพทเอามาจากอ่าคนในกลุ่มเขาแชร์มาจากเพจ น่าจะเป็นเพจอ่าเวียดนามนะคะ ถ้า จะไม่ถ้าถ้าเขาจะไม่ถ้าเขาจะไม่ผิดน่าจะเป็นเพจเวียดนามนะคะ ชื่อว่า Necro เอ โอ วี นะคะป้าแพทไม่ขึ้นภาพขึ้นจอหรอกนะคะ เออเผื่อไปข่าวโคมลอยมาเดี๋ยวเขาก็เสียหายอีกนะแต่ว่า เออก็ช่างเถอะนะคะ แต่ไม่นี่นะคะ แล้วก็ไม่ถือเป็นเครดิตด้วยนะคะ เอาโคมลอยมาพูดให้ฟังนะคะ เราก็ไม่มั่นใจเขาก็ไม่ยืนยันอะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่ยืนยันเราก็ไม่รู้จะ เออไม่รู้จะบอกว่า เออนั่นแหละไม่รู้จะบอกที่มาที่ไปยังไงอะนะคะ <laughs> ก็งั้นแหละมาลุ้นมาลุ้นเอาความแบบชื่นใจนิดๆหน่อยก็แล้วกันนะคะเราเรามาดูซิว่าเขาโพสอะไรไว้บ้างนะคะ เขาบอกว่านี่แหละนะคะ beta จะเปิดทั่วโลกกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ เปิดทุกภูมิภาคยกเว้นประเทศจีนนะคะ มันจะจัดขึ้นในปลายเดือนมกรานะคะ ปลายเดือนแล้วนะคะ แล้วเราบอกว่าต้นเดือนที่ปลายเดือนนะคะ วันที่เบื้องต้นนะคะ วันที่เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าจะมาประมาณวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่อ่าสามสิบมกราคมสองพัน ยี่สิบสามนี้นะคะ ก็คือเดือนนี้แหละ ปลายเดือนนี้แหละ เออ ปลายเดือนนี้แหละ รู้เรื่อง ปลายเดือนนี้รู้เรื่องเลยนะคะเรารู้ เออ สิ่งที่เราเราอยู่นะคะ ในเวอร์ชั่นที่จะเปิดนี้นะคะ เขาว่ามาอย่างนั้นนะคะ ก็จะมีฮีโร่อ่ะเก้าสิบเจ็ดตัว ที่ไม่ซ้ำกัน ก็ไม่เข้าใจว่าที่ไม่ซ้ำกันคืออะไร มันมีฮีโร่ที่ซ้ำกันด้วยหรอ หรือที่ไม่ซ้ำกันคือที่ไม่ซ้ำกันในเกม A อ่ะ ROV หรอ ไม่นี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าที่ไม่ซ้ำกันคืออะไร แต่น่าจะเขียนมา มันแปลมาตามนี่นะ Facebook เขาแปลมาให้นะคะ เออ แล้วก็อะไรอีกอะ อ่า สามารถเข้าถึงการเล่นแบบจัดอันดับได้นะคะ ก็คือแบบลงแรงได้นั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปวิ่งอ่าเนี่ย ไม่เข้าใจละนะคะ ขึ้นไปวิ่งวิ่งที่ไหนก่อนนะคะ อ่า แล้วก็เหมือนจะได้อ่าเขาเรียกว่า อ๋อพวกรางวัลอ่าการเริ่มต้นพวกรางวัลของคนที่เหมือนได้ภารกิจเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นภารกิจเริ่มต้นภารกิจอะไรเนี่ยมันจะมีด้วยนะคะ อืม อาจจะแปลงงๆหน่อยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ภาษารัสเซียในเวอร์ชันนี้นะคะก็น่าจะแบบโผล่มาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้เต็มอะไรมากมายนะคะบอกนี้นะคะ มันก็ไม่มียังไม่มีวันที่ที่แน่นอนอะเนาะเขาก็ก็บอกแล้วมันลอยจริงลอยจริงไม่ได้ล้อเล่นโคมลอยอีกแล้วนะคะ
是一种风采。
ในประเทศต่อไปนี้นะคะคุณสามารถเข้าร่วมอ่าเขาเรียกว่าในประเทศที่ไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าอะไร ไอ ซี ไอ เอส นี่มันคืออะไรที่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะบอกว่ามีความสามารถร่วมเวอร์ชัน beta ที่ได้นะคะ สามารถโหลดเกมได้นะคะผ่าน iOS นะคะคือ App Store นะคะแล้วก็อ่า Android นะคะก็คือ Google Play นั่นเองนะคะ ภาษาที่มันจะรองรับนะคะเซิร์ฟ beta นี้นะคะที่จะเปิดเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาสเปนนะคะ ภาษาโปรตุเกส ภาษาเวียดนามโอ๊ยทำไมเวียดนามได้วะ ตุรกีนะคะภาษาตุรกีแล้วก็ภาษาอาหรับนะ เฮ้ยแล้วทำไมภาษาไทยไม่มีอ่ะเวียดนามมีแต่แต่ภาษาไทยไม่มีได้ยังไงอ่ะทำไมเป็น เออ ทำไมถึง ให้คนไทยให้ประเทศไทยเป็นแบบเป็นรองขนาดนั้นแล้วจะหูคนไทยก็แต่จะเยอะแยะแต่ก็ว่าไม่ได้นะคะก็เวียดนามเขาก็คือแบบ เขาเล่นเยอะจริงเขาเล่นเยอะจริงเขาเล่นเยอะจริง อ่ะฮะ ก็ข่าวนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ
梦见了一只电子猪。
คุณคิดว่ามันจะมาจริงๆหรือเปล่า ส่วนป้าแพทคิดว่าเอิมนะคะ พออ่านคอมเมนต์ในเพจเขาแล้วเขาบอกว่าเออมันจะจริงหรือเปล่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าเขาก็บอกว่าเออผมมีเพื่อนนะที่ทำงานอยู่อะไรเนี้ยรู้จักกันในอะไรเนี้ยในวงการเกมในเนี้ยแล้วเขาก็มีโปสเตอร์อย่างเป็นทางการนะแต่เราไม่สามารถเอามาเปิดเผยได้เพราะเรากลัวโดนแบนแล้วกลัวอะไรเนี่ยก็ว่าไปอย่างเนี้ยนะคะ แอดมินเพจเขาก็ว่ามาอย่างนั้นนะคะว่าเขาแบบเออมีโปสเตอร์เต็มเป็นทางการแล้วนะ แต่ว่าเขาก็ยังเปิดให้ไม่ไม่ยังไม่เปิดให้สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนเขาก็ส่งโปสเตอร์มาตอนนี้เขาก็มีโปสเตอร์นะ โปสเตอร์อะไรก็ไม่รู้นะคะก็มันแปลมาเนาะก็ไม่ได้มั่นใจเท่าไหร่นะคะแต่เขาบอกว่าเขามีโปสตรงโปสเตอร์อะไรใดๆนะคะก็แบบเออมันมีแล้วกันมันน่าจะมันน่าจะเปิดแล้วกันแล้วก็ที่เปิดเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจด้วยนะคะว่าจะเป็น beta test หรือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอ่า เปิดให้ทดเปิดให้เล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไร soft launch เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออให้ลองเล่นแบบยังไงอ่ะแต่แบบไม่รู้ว่าเขาจะเปิด beta test อีกไหมหรือว่าไม่ใช่ beta test หรือว่าจะเป็นแบบ อันนี้เลยอ่ะเปิดให้เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ
过去，
มันก็ยังคลุมเครือนะคะ
宇宙的秘密和历史、神话和魔法。
สุดท้ายแล้วมันก็ต้อง รออีกแล้วละเราอะให้ความหวังเราไปอะ ปลายเดือนธันวาก็บอกว่าต้นเดือนมกราพอต้นเดือนมกราปุ๊บอ้าวมีข่าวโคมลอยมาอีกแล้วก็ปลายเดือนมกราค่ะเนี่ยยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด
为了解答
อือหือ
我们建立
แล้วเขาอันนี้ประเด็นที่เกิดไม่ได้สูงก็คือการเปิดตัวทั่วโลกนะคะหรือ soft launch เนี่ยเห็นไหมคะบอก soft launch แต่ลองดูสำหรับ beta นะไม่มีโอกาสนะเขาบอกว่าเซิร์ฟ beta เนี่ยมัน มันไม่มีไม่มีโอกาสเขาบอกไม่มีโอกาสจะเป็นเซิร์ฟ beta global ที่แบบในเอเชียเขาบอกว่าไม่น่าจะมีโอกาสน่าจะเป็น soft launch เลยนะคะ แต่แพทก็ไม่รู้นะว่า soft launch แปลว่าอะไรนะแพทก็เออวงการเกมแพทก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวแล้วก็หรอกนะคะ ก็เอาข่าวมาให้ดูนะคะลอยแล้วลอยเล่าลอยไปเถอะแล้วเราก็คอชะเง้อชะเง้อคอยคอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ระหว่างดูแพทก็ดูสกง skin ไปเพลินๆไปแล้วกันนะคะที่แพทพูดนะ อ่ะประมาณนี้เนาะคลิปนี้นะคะก็ หกนาทีเจ็ดนาทีเนี่ยก็จะได้อยู่นะคะ หรือเราจะพูดอะไรสัพเพเหระไปหรอ มันก็ไม่มีอะไรให้พูดแล้วนะมันก็มีข่าวมาประมาณนี้ เฮ้ย ชีวิตของคนเราอะนะคะต้องมีอ่ะเขาเรียกว่าความหวังนะคะแม้กระทั่งการที่เกมจะเปิดเซิร์ฟนี่เราก็มีความหวังความหวังแล้วแพทนะคะไปส่องดูในเพจ Official Official อะไรพวกเอ่อเป็นทางการแล้วแหละก็เงียบกริบนะคะ ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกว่าแบบเออเราใกล้จะเปิดเซิร์ฟ beta หรือเราจะเปิดให้เธอแล้วนะอ่ะ Android นะเออเอออ่ะทั่วโลก global นะอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีนะคะยังไม่มีป้าแพทถึงจะบอกว่ามันลอยจริงๆมันลอยแบบลอยลอยลอยแบบไม่มีที่มาที่ไปลอยแบบลอยจริงๆลอยแบบตามลมแบบตามลมแบบเวอร์เลยค่ะ ถึงไม่ได้ได้อยากจะยืนยันแต่ว่าก็ได้แหละค่ะเอามาให้พวกคุณเนี่ยได้ยิ้มกันได้มีความหวังกันไปวันๆนะพวกเราอืมแต่แพทว่ารอบนี้น่าจะจริงนะมันมันมันสมควรจะมาแล้วจริงๆเพราะว่ามันก็มันก็บอกว่าจะมี global มาก็ตั้งกี่นานแล้วอะ แต่ไปครึ่งปีแล้วเนี่ยจนผ่านมาแล้วก็มันมันสมมาพาควรที่จำเป็นต้องมาแล้วปะ มาสมมาพาควรมันควรต้องมาแล้วแพทว่าสำหรับแพทนะเพราะมันทำให้เรารอนานละ รอนานเกินไปแล้วนะคะก็ยังไงก็โคมลอยคือโคมลอยนะคะวางหูไว้หูมีความหวังขำๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะเออคลิปหน้ามีอะไรอัปเดตหรือมีอะไรโคมลอยเดี๋ยวก็จะพยายามทำคลิปแล้วก็มาเออมาฝอยให้พวกคุณฟังแล้วกันนะคะสำหรับแพทก็คิดว่ามันน่าจะจริงนะรอบเนี้ยลอยแค่ไหนมันก็น่าจะจริงอะ มันต้องจริงแล้วปะเออเจอกันเซิร์ฟ global เอช โอ เค global ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้โอ้ยธันวาที่หลังมกราต้นปลายปลายเดือนนี่แหละเออต้นปีปลายเดือนนี่แหละเจอกันทุกคนเจอกันอืม หวังว่าจะมาจริงเถอะขอลอง <laughs> ลอยเกิน